ฟังรายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 28 โทษครับ 29 นะครับ วันนี้คือวันที่ 29 นะครับ มกราคม 2565 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็เป็น เสียงอ่านปริศนาธรรมหรือโกอานหรือกงอันนะครับวลีธรรมเพื่อกระตุกจิต ตามแบบชาวพุทธเซนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตอนสุดท้าย คือตอนที่140นะครับ140ก็จบวันนี้ นะครับ วันนี้ก็จะ อ่าน ประมาณ7ข้อหรือ8ข้อแล้วก็จบทั้งหมด800ข้อนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเรื่องใหม่ที่จะเริ่มในวันพรุ่งนี้ก็คือ วิถีพุทธ วิถีเซนนะครับเป็นหนังสือที่ อาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์รวบรวมเรียบเรียงเช่นเดิมนะครับ เป็นปรัชญาเซนและก็เป็น หลักคำสอนของเซนนะครับ ถือว่าเป็น วิชาการนะครับอันหนึ่งที่เราควรจะศึกษา ทั้งประวัติความเป็นมาของเซนวิถีแห่งเซนและก็ การบรรลุธรรมแบบเซน หรือการ รหัสลับบรรลุธรรมแบบเซนแล้วก็ มรรควิธี ที่จะก้าวไปสู่ความพ้นทุกข์แบบเซนนะครับ ซึ่งได้รวบรวม เรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับในหนังสือชื่อวิถีพุทธวิถีธรรมแบบเซนนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะได้เริ่ม นะครับ วันนี้ก็ขออ่าน ตอนจบ คือตอนที่140ตอนที่140ก็เริ่มตั้งแต่ข้อ817นะครับ817ชื่อว่าพุทธวจนะทั้งหลายเป็นเพียงเครื่องล่อ พุทธวจนะทั้งหลายเป็นเพียงเครื่องล่อนะครับ ตอนที่หนึ่ง ซึ่งก็เป็นคำสอนของฮวงโปเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นช่วงสุดท้ายที่ท่านฮวงโปได้ สอนไว้ถึงท่านพุทธทาสก็แปล ในหนังสือชื่อฮวงโปนะครับคำสอนฮวงโป หรือ สูตรของฮวงโปนะครับ หรือคำสอนของฮวงโปโดยท่านพุทธทาสภิกขุนะครับซึ่งผมก็ขอขอบพระคุณที่ท่านพุทธทาสท่านได้บุกเบิก แปลหนังสือสองเรื่องนั่นคือเรื่องเว่ยหลางและก็เรื่องฮวงโปนะครับ ซึ่งผมก็ได้เป็นข้อมูลนำมาอ่านให้ท่านผู้ฟังฟังและก็อธิบายเล็กน้อยนะครับเอาละครับวันนี้ก็ถือเป็นเรื่อง จบเป็นตอนที่จบ817นะครับ ชื่อว่าพุทธวจนะทั้งหลายเป็นเพียงเครื่องล่อตอนที่หนึ่งนะครับ พุทธวจนะทั้งหลายเป็นสิ่งที่ประสงค์ให้เป็นเครื่องล่อ ที่เหมาะสมสามารถเกิดผลได้จริง ในการจูงคนออกเสียจากความคิดที่มืดบอด ของอวิชชาอันเลวร้ายเท่านั้น มันเหมือนกันแท้กับคนที่เลี้ยงเด็กเอาใบไม้เหลืองๆชูขึ้น บอกว่าเป็นทองคำ เพื่อล่อเด็กหยุดร้องไห้ นี่คือข้อที่817นะครับ ต่อไปข้อที่818พุทธวจนะทั้งหลายพุทธวจนะทั้งหลาย เป็นเพียงเครื่องล่อตอนที่สองนะครับ สัมมาสัมโพธิเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่ง ของการเห็นแจ้งชัดว่า ไม่มีธรรมใดเลยที่ไม่เป็นโมฆะ เมื่อเธอเข้าใจความจริงข้อนี้แล้ว ของหลอกเล่นเหล่านั้นจะมีประโยชน์อะไรแก่เธอ เธอควรดำเนินตนไปต่อไป ในลักษณะที่อนุโลมกันได้อย่างกลมกลืน กับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตปัจจุบันของเธอตามที่โอกาสอันเหมาะสมจะเกิดขึ้น นี่คือข้อที่818นะครับ พุทธวจนะทั้งหลายเป็นเพียงเครื่องล่อตอนที่สอง คือตอนจบนะครับ ต่อไปข้อที่819นะครับชื่อว่า จงปลดเปลื้องตนออกจากทุกๆสิ่ง ตอนที่หนึ่งนะครับ จงปลดเปลื้องตนออกจากทุกๆสิ่งตอนที่หนึ่งนะครับ จิตเต็มเปี่ยมและใสกระจ่างหรือประภัสสร ดังนั้นมันย่อม ขจัดเสีย ซึ่งความมืดแห่งความคิดดั้งเดิมทั้งหลายของพวกเธอ อุบาสกชิหมิงกล่าวไว้ว่า จงปลดเปลื้องตัวท่านทั้งหลาย ออกเสียจากทุกๆสิ่ง จงปลดเปลื้องตัวท่านทั้งหลาย ออกเสียจากทุกๆสิ่งข้อความในสัจธรรมปุณฑริกสูตรซึ่งกล่าวถึงการเสียเวลาไปตั้ง20ปีเต็ม ในการโกยปุ๋ยทิ้งเสียย่อมแสดงให้เห็นถึงความจำเป็น ในการที่จะขับไล่สิ่งทุกสิ่ง ซึ่งเอียงไปในทางความคิดปรุงแต่งออกไปเสียจากใจของเธอพวกเธอ นี่คือข้อที่819นะครับ จงปลดเปลื้องตนออกจากทุกๆสิ่งตอนที่1นะครับ ต่อไป ข้อ820จงปลดเปลื้องตนออกจาก ทุกๆสิ่งตอนที่2นะครับ ข้อความอีกแห่งหนึ่งในสูตรเดียวกันนั่นเอง คือบุญทริกสูตรบุญสัจธรรมสัทธรรมบุญทริกสูตร ข้อความอีกแห่งหนึ่งของบุญทริก สัจธรรมบุญทริกสูตร ได้ระบุให้เห็นว่ากองปุ๋ยคอกเหล่านั้น ต้องขนใส่เกวียนไปทิ้งเสียด้วยอภิปรัชญาและเล่ห์อุบายอันแยบคาย ดังนั้นครรภ์แห่งพระตถาคตะทั้งหลายตถาคตทั้งหลาย จึงเป็นสิ่งว่างและสงบเงียบอย่างแท้จริง ไม่ประกอบอยู่กับสิ่งหรือธรรมใดๆ ที่เป็นตัวตนอย่างใดๆหรือชนิดใดเลย และเพราะเหตุนั้นเอง สูตรหนึ่งจึงกล่าวว่า ทั่วทุกๆอาณาจักรแห่งพุทธะทั้งหลาย ย่อมเป็นของว่างโดยเสมอกันนะครับ นี่คือข้อที่820ต่อไปข้อ821จิตและวัตถุเป็นสิ่งเดียวกันข้อที่821จิตและวัตถุเป็นสิ่งเดียวกัน แม้คนพวกอื่นอาจจะพูดกัน ถึงเรื่องทางของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ว่าเป็นสิ่งที่อาจลุถึงได้ด้วยการบำเพ็ญบุญ มีประการต่างๆหรือด้วยการศึกษาสูตรทั้งหลายก็ตาม เธอต้องไม่มีอะไรที่จะต้องทำเกี่ยวกับความคิดชนิดนั้น การเกิดความรู้สึกซาบซึมซาบ ได้ในชั่วพริบตาเดียว ว่าผู้กระทำและสิ่งที่ถูกกระทำ จิตและวัตถุเป็นของเดียวกัน นั่นแหละจะนำไปสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้ง และลึกลับเหนือคำพูดและโดยความเข้าใจอันนี้เอง พวกเธอจะลืมตาต่อสัจจะของเซน พวกเธอจะลืมตาต่อสัจจะของเซนนะครับ นี่คือข้อที่ 821 จิตและวัตถุเป็นสิ่งเดียวกันนะครับ ต่อไปข้อที่ 822 จิตและวัตถุเป็นสิ่งของเดียวกันตอนที่2นะครับ เมื่อเธอยังโทษครับเมื่อเธอบังเอิญพบกับคนบางคน ซึ่งไม่มีความเข้าใจอะไรเลย เธอต้องยืนยันที่จะขอเป็นผู้ไม่รู้อะไร แม้เขาผู้นั้นอาจดีอกดีใจอยู่ ด้วยการค้นพบทางเพื่อการตรัสรู้อะไร บางอย่างของเขา แม้กระนั้นเธอก็ต้องไม่ยอมให้เขาจูงไป เธอจะไม่ได้รับความยินดีปรีดาอะไร แต่จะต้องทนรับความ โทมนัส และความผิดหวัง ความคิดชนิดนั้นของเขา จะมีอะไรที่เกี่ยวกับการศึกษาเซนด้วยเล่า นี่คือข้อที่ 822 นะครับจิตและวัตถุเป็นสิ่งเดียวกันตอนที่2นะครับ ต่อไป ข้อที่ 823 นะครับจิตและวัตถุเป็นสิ่งเดียวกัน ตอนที่3นะครับ แม้ว่าเธอจิตกับวัตถุเป็นของสิ่งเดียวกันตอนที่3นะครับ จิตกับวัตถุ เป็นของเดียวกัน เป็นของสิ่งเดียวกันนะครับตอนที่3แม้หากว่าเธอได้รับวิธีการอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆมาจากเขาจริงๆ เขา มาจากเขา จริง มันก็จะเป็นแต่เพียงสิ่งหรือธรรม ที่สร้างขึ้นจากความคิดหามีอะไรเกี่ยวกับเซนไม่เลย เพราะเหตุนั้นเองท่านโพธิธรรมจึงได้กระเข้าฌานนิ่งๆหันหน้าเข้าผนังถ้ำเสีย ท่านไม่หาทางที่จะนำคนให้มีความคิดเห็นต่างๆนานา ดังนั้นจึงมีคำจารึกไว้ว่าการนำออกมาจากจิตเสียให้หมดสิ้น แม้กระทั่งหลักซึ่งเป็น ที่เกิดแห่งการประกอบกรรมต่างๆนั่นแหละคือคำสอนที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าทั้งหลายส่วนคติทวินิยมหรือทวิลักษณ์นั้น เป็นเรื่องในวงของหมู่มารในขณะเดียวกันนั่นเองนี่คือข้อที่ 823 นะครับหรือข้อที่ 7สำหรับวันนี้จิตและวัตถุเป็นของเดียวกันตอนที่ 3 นะครับ ต่อไปข้อที่ 824 ในความว่างไม่มีอะไรบรรลุ ธรรมชาติแท้ของเธอนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ได้หายไปจากเธอ แม้ในขณะที่เธอกำลังหลงผิดด้วยอวิชชา และไม่ได้รับกลับมา ในขณะที่เธอมีการตรัสรู้มันเป็นธรรมชาติแห่งภูตตตา ภูตตถตาในธรรมชาตินี้ไม่มีทั้งอวิชชาไม่มีทั้งสัมมาทิฏฐิมันเต็มอยู่ในความว่างทั่วทุกหนทุกแห่งและเป็นเนื้อหาอันแท้จริงของจิตหนึ่งนั่นเอง เมื่อเป็นดังนั้นแล้วอารมณ์ต่างๆที่จิตของพวกเธอได้สร้างขึ้นทั้งฝ่ายรูปธรรมและนามธรรมจะเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกของความว่างนั้นได้อย่างไรกันเล่า นี่คือข้อที่824นะครับ ต่อไปข้อที่825 825นะครับ ในความว่าง ไม่มีอะไรบรรลุ ในความว่างไม่มีอะไรบรรลุตอนที่2นะครับ825โดยหลักมูลฐานแล้วความว่างนั้นเป็นสิ่งซึ่งปราศจากมิติต่างๆแห่งการกินเนื้อที่ ปราศจากกิเลสปราศจากธรรม ปราศจากอวิชชาและปราศจากสัมมาทิฏฐิ พวกเธอต้องเข้าใจอย่างกระจ่างชัดว่า ในสิ่งนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีคนธรรมดาไม่มีพระพุทธเจ้า เพราะว่าในความว่างนี้ไม่มีอะไรบรรจุอยู่แม้เท่าเส้นผมที่เล็กที่สุดอันเป็นสิ่งที่จะมองได้โดยทางมิติ หรือกฎแห่งการกินเนื้อที่เลย มันไม่ต้องอาศัยอะไรและไม่ติดเนื่องอยู่กับสิ่งใดนี่คือข้อที่825นะครับในความว่างไม่มีอะไรบรรลุตอนที่2นะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายสำหรับ การอ่านทั้งหมด ที่ชื่อว่าปริศนาธรรมโกงอันหรือโกอานนะครับวลีธรรมเพื่อกระตุกจิตแบบชาวพุทธเซนก็มาถึง วันครั้งสุดท้ายที่ผมจะต้องอ่านนะครับหลังจากนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น หนังสือที่ชื่อวิถีพุทธวิถีธรรมนะครับโทษครับวิถีธรรมวิถีพุทธวิถีเซน ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันก็วันนี้ข้อที่826ชื่อความว่างคือสิ่งที่สิงซึม ทั่วทุกหนทุกแห่ง ถือว่าจบบริบูรณ์นะครับ826ข้อ ข้อสุดท้าย คือข้อที่826ความว่างคือสิ่งที่สิงซึมทั่วทุกหนแห่งมีสาระดังนี้นะครับ ความว่างนั้นเป็นสิ่งที่สิงซึมอยู่ทั่วทุกหนแห่งเป็นความงามที่ไร้ตำหนิ เป็นสิ่งที่อยู่ได้ด้วยตัวมันเอง และเป็นสิ่งสูงสุดที่ไม่มีอะไรสร้างขึ้น เมื่อเป็นดังนั้นแล้วมันจะเกิดปัญหาที่จะต้องถกเถียงกันขึ้นได้อย่างไรในข้อที่ว่าพระพุทธ ที่แท้ไม่มีปากและมิได้ประกาศธรรมใดๆเลยและว่าการได้ยินนั้นไม่ต้องการหูเพราะว่าใครหนออาจได้ยินมันได้โอ้มันเป็นเพชรพลอยที่อยู่เหนือการตีค่า ทั้งปวงเสียจริงจบ บริบูรณ์นะครับ826 ข้อ นะครับ ที่ผมได้อ่านมาหลายเดือนนะครับก็จบลงในวันนี้แล้วนะครับเอาละครับเมื่อท่านฟังแล้วเกิดข้อสงสัยไม่เข้าใจหรือต้องการแสดงความคิดเห็นนะครับยินดีที่จะพูดคุยสนทนาให้ความรู้แก่ท่านเกี่ยวกับพุทธศาสนานิกายเซนนะครับติดต่อผมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0891260689 นะครับและ 025133279 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ได้อ่านครบบริบูรณ์หมดแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะได้เริ่มเรื่องใหม่ นะครับวิถีพุทธวิถีเซน รวบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ